สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามีอาหารโปรดมาอีกแล้วนะคะ เนี่ยวันนี้เราไปเก็บมาอีกแล้วนะคะ เห็ดขอนมะม่วงนะคะ ก็จะได้แกงหนึ่งนะคะ มื้อเย็น ก็เอาไปล้างแล้วเราก็เอามาตัดตรงนี้ออกนะคะ ตัดตรงนี้มันค่ะ ตัดนะคะ ตัด แล้วเอาไว้แกงมื้อเย็นนะคะ เป็นการประหยัดอาหารอีกแล้วมื้อนี้นะคะ สำหรับผู้สูงอายุนะคะ กินประเภทที่ไม่มีไขมันเนาะ เพื่อนๆอยากกินด้วยไหม ก็ตัดตรงขั้วออกนะคะ แล้วก็จะไปเก็บย่านางมานะคะ แล้วก็จะมาแกง เราก็จะได้อีกหนึ่งชามใหญ่ๆนะคะ เนี่ยค่ะ ตัดออก อันนี้เราไปล้างน้ำแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาตัดส่วนตรงที่มันเป็นติดขั้วนี่ค่ะ แข็งๆเนี่ยดำๆนี่นะคะ ออกนะคะ ก็ตัดเขาออกนะ อ่อนๆเลยนะคะ วันนี้อ่อนๆเลยนะคะ เราไม่ต้องซื้อค่ะเนาะ เขาเกิดมาให้เราบริโภคเราก็ต้องจัดหน่อย ถ้าซื้อที่ตลาดก็หลายตังค์นะคะ เราก็เอาเท่าของที่เรามีเนาะ นี่นะคะ แต่ก็จะแข็งนะคะเหนียวๆ แล้วก็ค่อยเอาไปฉีกอีกทีนึงนะคะ ฉีกออกให้เล็กๆนะคะ เนี่ย วันนี้บางทีเราอาจจะลองใส่กะทิก็ได้นะคะ เพราะว่าเพื่อนๆบางคนเขาบอกว่าใส่กะทิแล้วอร่อยเนาะ จะทำดีไหมเนาะ แต่แอดดีวายไม่ชอบเลยนะคะ ชอบบ้านๆ ชอบบ้านๆนะคะ ชอบอาหารที่เป็นบ้านๆ ไม่มีไขมันเนาะ ใส่กะทิก็เพิ่มไขมันเข้าไปอีกแหละ เราจะแกงใส่ย่านางนะคะ ที่เป็นสมุนไพรเนาะ แกงเห็ด แล้วก็เราก็เจียวไข่ให้ตัวเล็กนิดหน่อย มื้อเย็นวันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เป็นการประหยัดต้นทุนเนาะ วันนี้เราจะไม่แกงเปรอะนะคะ เราจะเป็นแกงธรรมดาเนาะ แกงเห็ดธรรมดาใส่ย่านางนะคะ ส่วนการวิธีทำคงไม่ได้ทำให้ชมนะคะ เพราะว่าทำบ่อยแล้วเนาะ วันนี้ก็ไม่มีคลิปจะลง ไม่มีเวลาออกไปนะคะ เพราะมีติดภารกิจเนาะ ติดภารกิจไปช่วยบ้านเพื่อนนะคะ ติดภารกิจไปช่วยบ้านเพื่อนๆเนาะ อยากจะให้เพื่อนประสบผลสำเร็จอีกคนนึง หลายๆคนนะคะ ช่วยเป็นกำลังแรงใจให้เพื่อนๆด้วยนะคะ ใครที่สำเร็จแล้ว ก็ อย่าลืมมองคนข้างหลังนะคะ อาจจะเผลอพูดไปเนาะแต่คงไม่ได้เจาะจง คงไม่เป็นไรเนาะ ทำไงได้เนาะรักเพื่อน อาจจะมีการเผลอพลั้งพลั้งเผลอบ้างเนาะ นิดๆหน่อยๆนะคะพี่โยขา อย่าถือสานะคะ นี่นะคะ ไม่มีอะไรอีก ทำให้ดูนะจ๊ะ เนี่ยเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว นะคะ บ้านใครมีก็ถือว่าโชคดีไปเนาะ อาหาร บ้านๆ ก็อย่าลืมทานอาหารที่มีประโยชน์เพิ่มเติมเสริมเข้าไปนะคะ ร่างกายจะได้แข็งแรง มีอายุยืนยาว ไม่ใช่แต่ทานแต่แกงเห็ดอย่างเดียวนะคะ ต้องมีอาหารเสริมด้วยนะคะ เพื่อนๆ โอเคนะ อ่ะโชว์หน่อย นี่นะคะเห็ดขอนขาวนะคะยังทำไม่เสร็จเลย เห็ดขอนขาวนะคะ สีสันสวยงามนะคะ เนี่ยเรายังไม่ได้ล้างนะคะล้างอีกทีหนึ่งก่อนจะแกงนะคะเพื่อนๆขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมขอกดไลค์กด ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เห็ดจ้าเห็ดขอนขาวนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะ นี่ เสร็จแล้วมื้อเย็นนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ ชมอีกทีนึงหน่อยเห็ดขอนขาวเนาะ ชมให้หน่อยนะคะ